บอกเลยว่าลดไปแล้วทุกสัดส่วนจริงๆนะคะเกือบ30กิโลนะคะบอกเลยว่าภูมิใจมากเพราะว่าตัวนี้ตั้งใจจะลองคือตอนแรกไม่ได้จะทําขายนะคะแต่พอแบบเราไลฟ์สดทุกวันลูกค้าเห็นว่าเฮ้ยทำไมเมื่อก่อนมึงอ้วนทำไมตอนนี้มึงผอมลงเยอะมากก็ถามเคล็ดลับของเฟอรอนะคะบอกเลยว่าเฟินกินแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะใครที่มีอาการเหมือนกันก็คือคุณแม่หลังคลอดนะคะนี่ลูกสองแล้วนะจ๊ะแล้วก็บอกเลยว่าลดไปเกือบ30มสิบกิโลดื้อยา โยโย่คือเมื่อก่อนเราเคยกินยาลดน้มหนักมาหลายตัวมากไม่เคยบอกว่าไม่เคยกินยาลดน้มหนักนะคะเคยกินมาหลายตัวนะคะตัวนี้ช่วยในการดักจับไขมันนะคะขับล้างสารพิษในร่างกายนะคะบอกเลยว่าคนที่เคยกินยาลดน้มหนักมาเนี่ย ไม่ดีนะคะอันตรายต่อลำไส้อันตรายต่อร่างกายมากๆนะคะเพราะว่าสารพวกนี้มันจัดสะสมในร่างกายนะคะตัวนี้จะช่วยได้นะคะช่วยได้ดีมากเลยนะคะแนะนําไม่ทานต่อเนื่องนะคะเฟิร์นลดแล้วจาก78ดเหลือ49ก้ากิโลนะคะวันนี้จัดโปรโมชั่น50าสท่านแรกใครไวใครได้หมดคือหมดนะคะโปรโมชั่นไม่ได้เปิดตลอดไม่ได้เปิดประจําไม่ได้เปิดทุกวันนะคะเฉพาะคนที่สั่งจองทัน ภายในวันนี้หลังจากที่ฟังคลิปนี้เท่านั้นนะคะจาก590เหลือ490บาทไม่พอหนูจัดส่งฟรีแบบด่วนให้เลยค่ะ